iSteam ร้านขายเกมแท้ราคาถูกต้องที่นี่เท่านั้น ดับเบิลยู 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 ดอท ไอสตีม ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่องของ Gamer Fusionbase Thailand อยู่ผมตามเคยกับนาย KITARO MAN เราไม่ได้มาคนเดียวฮะเรามากับเพื่อนนะผม แนะนำตัวนะฮะชื่ออะไรครับผม
เฟย์ครับผม
ครับคุณเฟย์และคุณฟางคุณแก้วยังไม่มาใช่ไหมฮะ อันนี้คุณเฟย์เราเป็นกิลโฮลิซอนฮะเล่นเล่นอยู่เซิร์ฟไหนนะฮะ เอาคุณเฟย์ช่วยทำมาหากินนะฮะ
เออ <laughs> เซิร์ฟใต้น่าจะเซิร์ฟเซิร์ฟใต้
เซิร์ฟใต้ใหม่ฮะเซิร์ฟใต้ใหม่
ใช่ใช่
วันนี้เราจะมาล่ามังกรที่ว่าตอนนี้เป็นที่สุด ของ ของอะไรของเนื้อเรื่องหรือเปล่าของดันเนื้อเรื่อง
น่าจะใช่ครับ
เพราะว่ามันจะมีต่อจากนี้คือเป็นบอส เอช อาร์ วันนี้เราจะมาสอนการ ตัดหางของเจ้ามังกร
Estrellian เอเทเลียน
เอทเลียนมังกรแดงนั่นเอง ไปเราไปกันเลยดีกว่า เพื่อการไม่เสียเวลา
อ่ะ
เดี๋ยวต้องให้คุณเฟยอธิบายฮะว่าการตัดหางนี่มัน ต้องทำยังไงบ้างครับผม
เออได้ครับผม ไปลุยกันเลย
มันต้องมีทริคกันนิดหน่อย หางนี่เอาไว้ ทำพวกดาบใหญ่ที่คุณเฟยถืออยู่ตอนนี้แล้วก็ค้อนนี่พวกเราสองคนนี่หลุดมาจากราชวงศ์จีนหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ใช่ชุดชุดเหมือน ชุดเหมือนคนจีนมากเลยทหารจีน พวกแม่ทัพอะไรเงี้ย
ใช่ราชวงศ์จีนเลย
ลิโป้ลิโป้
อ้าว
อ่าเจอตัวมาแล้ว
นั่นไง ขั้นตอนมียังไงครับผมคุณเฟย์
นั่นไงแม่สาวน้อย ก็คือการขั้นแรกให้เอ่อ ตีหางร่างแรกมันจนกว่าจะสะดุ้งอ่ะ
อ๋อ โอ้ frame rate ตก
ฟาด
อยู่ดี ping ผมแดงอ่ะ
อืม
โอ้ย
<laughs> อุ้ย มันไม่โดนหางเลย
เราต้องฟันหางมันให้สะดุ้งนะฮะ
อ่าสะดุ้งแล้วฮะ
สะดุ้งนี่คือล้มใช่ไหม มันจะล้ม
ครับ
แล้วก็รอให้มันแปลง
มันจะล้ม
แปลงเป็นร่าง เป็นร่างที่สาม
แปลงร่าง ใช่ครับ
มันถึงจะตัดหางได้นะฮะ
ร่างสองเอ่อก็ตัดได้เหมือนกันถ้าถ้ามี damage แรงๆอะนะ
อ๋อ โอเค เพราะว่าร่างสองนี่คือมันจะรวมแมลง แล้วก็มันจะมีเกาะ
มันจะมีเกาะเราจะฟันไม่เข้ามันจะเด้ง
ค่อนข้างจะตียาก
ฟันแล้วมันจะเด้งนะ เราต้องรอให้มันกลายเป็นร่างสาม
รอรอใจเย็นๆใจเย็น ตอนนี้ดูเชิงไปก่อน อุ้ย
<laughs> Estrellian ไม่ใจเย็นเลยนะ
<laughs>
ระวังด้วยนะครับ ถ้าเอ่อ ถ้าเราฟันมันบ่อยๆในร่างสองเนี่ย ถ้ามันสะดุ้งแล้วมันจะไม่แปลงร่างเป็นร่างสามเลยนะ
เราก็จะตัดหางไม่ได้ว่างั้น
มันจะตัดหางไม่ได้
ก็จะเฟลไป
ใช่
เมื่อไหร่มันจะแปลงวะเนี่ย ลีลาจังเลย
<laughs> มันต้องมีแรงกระตุ้น
เอ้ย ทำไมมัน มันไม่แปลงทีอ่ะ อย่าบอกนะวันนี้เฟล เฟลนี่มีอัดใหม่
<laughs> นี่ไง มาละ มาละ
เอ้ย แปลงร่างสามสักทีโธ่ ลีลานั่นแหละ ของจริงกำลังมาไอ้น้อง
ตัดหางไว้เอ้ย <laughs> ขาด
ขาดครับผม อย่างง่ายดาย ต่อไปนี่เราก็ต้องฆ่ามัน
ใช่ฮะ เตรียมรับพรได้เลยหนู โอ้ยโอ้ยยุง ยุง ยุงเยอะเหลือเกิน
โอ้ย มีทั้งยุง มีทั้งแมลง โอ้ย โดนมันเบิร์นหน้า
<laughs>
เพราะผมปรับจอใหญ่เนี่ย <laughs> ผมไม่ค่อยถนัดเลยอะ เล่นแต่จอเล็กมาตลอด
อืม โอ้ยดิ้นจัง้เลย
โอ ย
<laughs> กิ้งตะลุนตะลุน อุ้ยท่านี้อีกแล้วโคตรเกลียดเลยอะ
หมุนลูกข่าง ไอ้ยยุงยาอย่ามายุ่ง ยุงนี่มันกวนใจนะ เวลามัน เวลามันกัดเราเนี่ย เราจะสลบ
ใช่ ไม่ได้ติดเอ่อ
โอ้ย
ติดชานอนสลบอยู่
แต่ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบกินชานะผมติดกาแฟมากกว่า
ทุย
<laughs> คิดว่าจะไม่ตอบมุกซะแล้วอะโด
ปันอุ้ยท่านี้อีกแล้ว อ้าวไม่มีหางไม่มีหาง
ไม่มีหางไม่มีหางทำอะไรเราไม่ได้
อุ้ยดิ้นมันดิ้นจังเลย
มันจะยกล้ออีกแล้ว
เอาท่านี้อีกแล้ว โอ้โห โดดมาใส่งี้เลยเหรอ อือหือสะดุ้ง ลอย
โอ้
<laughs>
กำลังจะใช้ท่าเลยอ่ะ น่าไหนโดนอีกแล้ว
โอ้โห
ติดมุมไงผมหลบไม่ได้
อืม เบิร์นเต็มเต็มหน่อย อุ้ย
โอ้ย
ดาบผมบินแล้วอะแป๊บหนึ่ง
โอ้วืด
โอ้ยไปนู่นแล้ว
ดาบผมไม่มีบินนะเพราะไม่ค่อยได้ฟัน
<laughs>
ตัดหางก่อนแล้วกัน
อ่า
อย่าลืมมาตัดหางนะ ไม่ใช่ตัดขาดแล้ว อุ้ย คิดว่ามันจะได้ตอนจบเนี่ยไม่ได้นะ <laughs> ต้องมาตัดหางนะ ต้องมาเก็บซากหางมันก่อน เติมของให้พร้อมครับผม
อ่าเจอตัวมันแหละ อืม
ไม่มีอันตีไว้เบิร์นเลยผม
ผมผมยังไม่ได้นะฮะ คุณน่าจะได้ก่อนผมนะฮะ
แหมคุณจะบอกว่าผมโดนตีบ่อยนะ
<laughs> ใช่ เห็นรอยเห็นรอยโคตรบ่อยเลย
ลอยลอย โอ
อุ้ยอุ้ย
้ยกำลังจะติดท่า
ปิว
ตลอดเลยอ่ะ
<laughs> สงสัยคุณโดนแกล้งแล้วแหละ
ไม่นะมันกลั่นแกล้งผม
รู้สึกตานี้มันจะถึกเป็นพิเศษนะเนี่ย
นั่นดิ ตีทางงี้สิ กระโดดฟันไม่โดนอีก
<laughs> อุ้ย
อุตส่าห์ผมได้ท่าโชว์
ลอย อ้าว
ผมรู้แล้วทำไมมันยังไม่ตาย มันรอผมเบิร์นมันก่อน
ทำไม
รอ รอให้ผมจบ
อ่า <laughs> คุณได้ยัง
ยัง
<laughs>
ทำไมมันยังไม่ได้วะเนี่ย damage มันยังทำไม่ถึงขั้นเหรอ
ใช่แล้วคุณ
ไม่รู้ผมเดา
อันนี้อันนี้ work to เดา
โอ้
อืม
จบก่อนซะละ เนี่ย มาได้ตอนจบ โอ้โธ่
<laughs>
ไหนก็ตายละ โชว์มาเลย นี่ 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 นี่
อ่ามาชำแหละชำแหละต่อ
ชำแหละอย่างเดียว และนี่ก็คือเทคนิคการตัดหาง เจ้ามังกรแดง ต้องเตะมัน
<laughs> มีตัดหัวด้วยใช่ไหมตีหัวแตก
ใช่มีตัดหัว ตัดหัวนี้เอาไว้ทำ อ่า ดาบ ดาบยาว คาตานะที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ ใช้สี่ ลงสี่ครั้งถึงจะได้น้ำ ขวดน้ำแดง เฮฟูบอยมัน
ฮิลบอย
ตัดหัวจะยากกว่า
ใช่ยากมาก
ยากกว่าตัดหางเยอะ เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกัน คุณเฟย์ว่าไง คลิปหน้า
ครับคลิปหน้าแล้วกัน
ตัดหัว เป็นอะไรที่สวยสดงดงามมาก แล้วก็ damage ค่อนข้างที่สูงฮะ damage ร้อย ร้อยสิบแปด ทำเลยละกัน หมื่นหก หมื่นหกหนึ่งร้อยบาท bye bye ลาก่อย
<laughs>
ลาก่อย เรามาใส่ดูดีกว่า
ไหนไหนอือหือ
นี่ รู้สึกหนักหลังไงไม่รู้
โอ้โห พอๆผมเลย
นี่ไม่ต้องพูดถึงอัปเกรดเนี่ย อัปเกรดก็เอาอีก
หาง
หาอีกสี่ปะโท
<laughs> เฮ้ยแต่หางหาง่ายไงไม่เหมือนหัว
โอ้แต่รู้สึกว่ามันมันบวกอย่างเดียวนะมันไม่มีติดลบเลยนะ
เฮ้ยก็ดีไปเลยดี
เออได้การอยู่ค้อน เอาละครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปของ Gamer Fusionbase นะก็อย่าลืมติดตามสอง Channel เลย Channel ของ KITARO MAN แล้วก็ Channel ของ Gamer Fusionbase ฮะ คลิปหน้าเนี่ยผมจะไปล่าตัวไหนจะไปเป็นทริคสอนลงตัวไหนก็อย่าลืมติดตามรับชมนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย